และที่วัดท่ายางหมู่ที่ 3 ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี นายพงศักดิ์กิจประเสริฐ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในการมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับราษฎรตำบลยางหัก พร้อมด้วยสจ.เล็กอุดมนพวงศ์สมาชิกสภาจังหวัดราชบุรี ร่วมกันมอบผ้าห่มให้กับราษฎรในครั้งนี้ นายสัมพันธ์ทองเกี้ยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยางหักกล่าวว่า เนื่องจากสภาพอากาศและอุณหภูมิที่ลดลง จึงส่งผลให้ราษฎรทั้ง 8 หมู่บ้านของตำบลยางหักประสบกับปัญหาภัยหนาว ดังนั้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี จึงได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลยางหักมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับราษฎรตำบลยางหักจำนวนทั้งสิ้น 300 ผืนรวม 8 หมู่บ้าน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนที่พี่น้องประชาชนตำบลยางหักอำเภอปากท่อกำลังประสบปัญหาภัยหนาวอยู่ในขณะนี้
นะครับท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ร่วมกันในวันนี้ ผมก็ดีใจนะครับที่วันนี้เรามีส่วนร่วม นะครับขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
แล้วก็ให้ผู้ช่วยหรือผู้ใหญ่ไป เพื่อไปแจกจ่ายชาวบ้านที่มีรายชื่ออยู่นะครับ ครบแล้วครับนี่ครับผู้ช่วยผู้ใหญ่ ไม่ต้องแก้หมดกำลังแก้หมด เดี๋ยวท่านผู้ใหญ่แก้ ครับ เดี๋ยว ลงสอง